การเป็นแม่กับเอวามีหัวใจด้วย เสร็จแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะเป็น ทำการ์ดวันแม่ นะคะ
วันนี้เป็นวันแม่เอวารู้ไหมคะ เป็นวันของมามี วันนี้เราก็จะมาทำการ์ด เดี๋ยวเอวาเดี๋ยวมามีจะช่วยแล้วกันเนาะ เดี๋ยววันนี้มามีช่วยเอวาทำการ์ดวันแม่ดีกว่านะ เป็นปีแรกนะคะที่เอวาเนี่ยได้เริ่มทำการ์ดวันแม่ โอเคมามีก็ตัดตัว อุปกรณ์ทั้งหมดแล้วนะคะ ก็มีอันนี้ มีกระมีกระถาง มีใบไม้ มีพวกอุปกรณ์ กลมๆนะคะ เดี๋ยวจะให้เอวามาแปะลงในกระดาษอันนี้กัน
มีกาอะไรมีกาด้วย
โอเค แล้วก็นี่ก็เป็นก้านนะคะ ก้านดอกไม้ เดี๋ยวจะมาลองดูกันว่าเอวาจะทำ การ์ดวันแม่ได้ออกมาสวยหรือเปล่านะ โอเค เราไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวระหว่างนี้นะคะ ก็ปล่อยให้เอวาเนี่ยเขาใช้สมาธิกับการทำการ์ดวันแม่ไปก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ กำลังมีความสุขค่ะ เดี๋ยวให้เขาเล่นไปก่อนละกัน
จิ้มขึ้นปากเลย จิ้มขึ้นมา เย้
เสร็จแล้วนะคะ การ์ดวันแม่ของเอวา อย่าลืม
กดติดตาม
กดสับตะไคร้
ไป
กดกระดิ่ง
กิ้ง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 ให้วัดด้วยนะคะ
เป็นกำลังใจให้เอวานะคะ
หยุดหยุดหยุด